หนูว่าเสร็จแล้ว หนูอยากกินไอศครีมลาบูบู อ้อเข้าใจแล้วฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เราจะเริ่มจากแตงโม เดี๋ยวเราจะทำน้ำแตงโมกัน ใส่ลงไปในแก้ว และก็เพิ่มโยเกิร์ต ทีนี้เราต้องปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน ว้าว ออกมาน่ากินสุดๆ และทำส้มกล้วยองุ่น และบลูเบอร์รี่ด้วย ทีนี้ก็เทใส่ในภาชนะของเรา และเราก็ได้ไอศครีมหลากสี และจากนั้นเราต้องทำให้มันเซ็ตตัว โอ้ ตรงนี้มีตู้เย็นอยู่พอดี งั้นก็ใส่เข้าไปในตู้เย็นและก็รอแป๊บหนึ่ง ต้องหาอะไรทำพลางๆ ไม่งั้นฉันจะหลับเพราะความเบื่อ เอาล่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาแล้ว เอาออกมาเลย โอ้ ดูสิ สีช่างสมบูรณ์แบบ ทีนี้เราจะตักออกมาเป็นลูกไอศครีม ทำเป็นสามโคน และจากนั้นก็เพิ่มลาบูบู มันคานขึ้นมาเองเลย วิเศษมาก โอ้โห เชฟ ไอศครีมของเธอน่ารักจริงๆ อย่ามาดูใกล้ๆค่ะคุณย่า รู้อะไรไหม ไอศครีมของย่าจะน่ารักยิ่งกว่าของเธอ เราต้องบีบไอศครีมลงไปที่โคนวาฟเฟิล สวยงาม และจากนั้นเอาแป้งโดช็อกโกแลตมา และก็คลึงให้เป็นแผ่น ค่อยๆรีด และจากนั้นเราจะใช้แม่พิมพ์ลาบูบู ตัดออกมาเป็นรูปสวยๆ นี่ละจ้า เอาส่วนเกินออกไปได้ และจากนั้นเอาไปอบในเตาอบเรียบร้อย ทีนี้ก็เราต้องเพิ่มครีม ไม่สิ ไม่ใช่แว่นตานี้ เราต้องการแว่นตาที่ใหญ่กว่าเดิม โอ้ ทีนี้ย่าก็สามารถทำงานได้แล้ว มันเป็นงานที่ละเอียดมาก เพราะงั้นเราต้องค่อยๆทำ เราเริ่มจากครีมสีเขียวแล้วก็สีขาว และทีนี้ก็มาเพิ่มใส่ไอศครีมของเรา เน็ต ดูสิจ๊ะว่าย่าทำอะไร โอ้คุณย่าตาเป็นอะไรเนี่ย ผมกลัวนะ ใส่แว่นเดิมดีกว่าฮะ ใช่แบบนี้ดีขึ้นเลยอะโอ้แล้วผมถึงไหนแล้ว โอ้จริงสิโค้ก ผมชอบดื่มโค้ก อืม นึกอะไรออกแล้ว ผมจะทำไอศครีมรสโค้ก ในตู้เย็นมีแก้วพิเศษในการทำไอศครีมพอดีเลย เทน้ำโค้กลงไป แล้วก็รอสักหน่อย โอ้โห สุดยอด ดูสิ และทีนี้ เราต้องการโคน แล้วก็ติดหน้าลาบูบู เชฟคุณย่าดูสิฮะ ออกมาน่ารักมากเลย โอ้ยก็น่ากลัว อ้าวล่ะวาเนสซ่าลองเลยจ้า โอ้โห ทุกคนทำให้หนูละเนี่ย เจ๋งจัง หนูอยากเริ่มจากโคนช็อกโกแลตก่อน ฮะ ลาบูบูตลกมาก มาลองไอศครีมกันเลย อืม รสโค้กนี่นะ หนูรู้สึกได้ หนูชอบ และนี่คืออะไรอะ ไอศครีมโคนที่มีคุกกี้ลาบูบู ทั้งคุกกี้และไอศครีมก็อร่อยมากๆ และสุดท้าย หนูต้องลองไอศครีมที่สดใส อืม ยำยำอร่อยสุดๆ และลาบูบูก็ฟินเวอร์หนูชอบมากเลย มีความสุขจัง ผู้ชนะก็คือเชฟ โอ้แน่นอน ใครจะสงสัยล่ะ ฉันเก่งที่สุด ครั้งนี้หนูอยากกินโดนัท ทุกคนทำได้ไหม ได้เลย ก่อนอื่น เราต้องการแม่พิมพ์สำหรับโดนัทไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ และนี่ก็ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ แม่พิมพ์โดนัทเหรอ ผมต้องการสิ่งนี้แหละ ค่อยๆบีบแป้งลงไปในแม่พิมพ์อ๋อใช่แล้ว ผมรู้สึกได้ว่ารอบนี้ผมต้องชนะแน่นอน เอาล่ะ จากนั้นก็เราต้องเอาใส่เข้าไปในเตาอบ เปิดเครื่องแล้วก็รอ โอ้ สุกพอดีเลย เอาออกมาได้แล้ว ขอดูสิทุกคนน่ากินแค่ไหนอะ และต่อไปเราต้องละลายช็อกโกแลตด้วยที่เผาร้อนๆ โอ้ สุดยอด เรามีช็อกโกแลตหลากสี และทีนี้ผมจะจุ่มโดนัทลงไปที่ช็อกโกแลตแบบนี้ โอ้ ใช่เลย สีสวยจัง และทีนี้เหลือแค่เพิ่มรายละเอียด และเราก็มีโดนัทรูปสัตว์ตัวเล็กๆ น่ารัก น่าเอ็นดูจัง โอ้ น่ารักจ้ะเนทน่ารัก แล้วเชฟล่ะ ฉันเตรียมแป้งโดเสร็จแล้ว ทีนี้เราต้องแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ย้อมสี จากนั้น นวดแป้ง เอามาคลึงและเอามาซ้อนกัน ทีนี้ก็ตัดเป็นเส้น เอาแป้งสีรุ้งของเรามาบิดให้เป็นเกลียว และเอาปลายมารวมกันและเราก็ได้โดนัทหลากสี ทีนี้เอาไปอบในเตาอบได้ ฉันจะทำหลายๆชิ้น ระหว่างที่รอให้มันสุก ฉันจะทำครีมอร่อยๆ เพิ่มสีสวยๆ และทีนี้ก็ใช้ไม้แหลมๆทำลายน่ารักน่ารัก โดนัทของเราสุกแล้ว เอาออกมา และก็จุ่มลงไปในครีมที่เราเตรียมได้ โดนัทแสนสวยของฉันเสร็จแล้วจ้า คุณย่า แล้วย่าจะทำอะไรนะ โอ้ ส่วนย่านั้นน่ะ มีแอปเปิล แอปเปิลแสนสวย และเราก็หั่นเป็นวงกลม และจากนั้นเราตัดตรงกลาง น่ารัก และทีนี้ก็เสียบไม้เลย และคลุกกับแป้ง ต่อไปนำไปทอด และก็คลุกในช็อกโกแลต และต้องตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่แสนอร่อย เอามาจัดใส่จาน เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว กินให้อร่อยนะจ๊ะหลานรัก ใช่กินให้อร่อย ว้าว ดูน่ากินทั้งนั้นเลยอะ หนูอยากเริ่มจากโดนัทที่น่ารักที่สุดก่อน ตัวนี้คือรูปแมว อืม มาลองกัน อืม อร่อยจัง หนูชอบนะ งั้นไปกันต่อ อ๋อ ช็อกโกแลตนี่นา งั้นก็มาลองกันเถอะ อ๋อ ข้างในเป็นแอปเปิล ไม่เหมือนใครเลย อันนี้ก็อร่อยมากๆ ส่วนอันนี้เต็มไปด้วยโดนัท อ๋อ สีสวยสดใสสุดๆ ต้องลองรสชาติ อืม อันนี้ก็ไม่เลว ขอบคุณนะคะทุกคน ทำให้หนูดีใจมาก เอาล่ะ ใครเป็นผู้ชนะนะ ตัดสินใจแล้ว พี่เนท อะไรนะถามจริง โอ้เนทหลานรักทำได้ดีมากจ้า ในครั้งนี้หนูอยากกินพิซซ่า ทำให้หน่อยนะคะ โอ้ ได้เลยไม่มีปัญหา ฉันมีแป้งที่สมบูรณ์แบบแล้ว ทีนี้เราจะมาทำขอบพิซซ่ากัน อ่าฮะ ใช่แล้ว และฉันคงไม่ใช่มืออาชีพ ถ้าไม่เพิ่มรายละเอียดแบบน่าสนใจสนใจ ดีมาก จากนั้นใช้ส้อมจิ้มแป้ง มันจะได้สุกทั่วถึง และแน่นอนต้องทาซอสมะเขือเทศแสนอร่อย และแกดเจิตอันนี้จะทำให้เราได้แฮมที่เป็นดอกไม้ เอามาเรียงที่พิซซ่าของเราเลย เพิ่มมะเขือเทศ ข้าวโพด และชีส และเอาไปอบได้ วิเศษกลิ่นหอมมากพิซซ่าของฉันเสร็จแล้ว ส่วนผมมีพิซซ่าแช่แข็ง และมันก็อร่อยแน่นอน แค่ต้องเอาไปอุ่นในไมโครเวฟ งานนี้ง่ายๆเลย อ่าฮะใช่แล้ว ปิดฝาแล้วก็รอ เป็นไง แค่อุ่นก็อร่อย ออกมาใส่จาน เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้วอ๋อน่ากินมากๆเลย อยากกินเองด้วยซ้ำ ย่าไม่ชอบอาหารฟาสต์ฟู้ดเลยนะ ส่วนย่าจะใช้ผลไม้แล้วกัน พิซซ่าผลไม้น่ะ ก่อนอื่นต้องหั่นแตงโม อาหาใช่แล้วหั่นเป็นสองซีก และทีนี้ หั่นเป็นชิ้นบางๆ แบบนี้แหละจ้าที่เราต้องการ มันจะเป็นฐานของเรา แทนซอสมะเขือเทศย่าจะใช้โยเกิร์ต และก็เพิ่มสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ เรียบร้อยวาเนสซ่าลองเลยจ้า กินให้อร่อยนะ ว้าว น่ากินจังเลย หนูอยากเริ่มจากพิซซ่าน่ารักน่ารัก เจ้าหมีน่ารักจัง อืม อร่อยมากๆเลย หนูชอบนะ แล้วมาลองอันนี้ต่อกันอ่าหนูเคยกินพิซซ่าแบบนี้บ่อยๆอะอืม หนูชอบนะ อร่อยมาก โอ้โห อะไรกันเนี่ย พิซซ่าผลไม้ ไม่อยากจะเชื่อเลย หนูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน และรู้อะไรไหมนี่มันอร่อยเหลือเชื่อ หนูมีความสุขมากๆ และนี่คือผู้ชนะของเรา คุณย่า โอ้ลารัก ย่าดีใจจังเลยจ้า ถ้าชอบ challenge ทำอาหารของเราไหม งั้นก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา มีตอนใหม่ๆรอเธออีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่นะ